สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆวันนี้ เป็นวันใกล้ปีใหม่อีกแล้วหนึ่งวันนะครับ เลยพาครอบครัวนะครับ มากินข้าวที่โรบินสันชัยภูมินะครับ นี่ เพราะว่าจะเข้าไปกิน อะไรเดียร้อนๆชาบูชิอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ตอนนี้ก็ดูแม่แล้วกันว่าเขามีความ อยากจะออกบ้านมากขนาดไหนนะ ก็ ต้องเดินพยุงกันไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปเดินดูรถเข้าไปเดินดูรถเข็นให้แกก่อนว่ามันมีไหม ไม่รู้ว่ามีแล้วต้องติดต่อที่ไหนนะ โอเค
ต้องขอตรงไหนเฮีย
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน
ให้ขอไว้ให้
นะ หรือลงทะเบียนในสมุดรายชื่อ ก่อนและหลังการเข้าใช้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear customer.
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเอาวีลแชร์ให้แม่นะ แม่หลงทางไปทางไหนนะ ตอนนี้ก็ได้รถเข็นวีลแชร์แล้วนะ แต่ ไม่รู้ว่าที่ร้านแต่ละร้านมันจะมีที่นั่งสำหรับ ผู้พิการหรือเปล่านะ นี่ กำลัง ว่าจะไปกิน ชาบูชินะ เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมีโต๊ะนั่งกินได้หรือเปล่า เพราะเท่าที่เห็นมันจะไม่มีที่นั่งกินนะสำหรับ คนพิการนะ โอเค โอ้วันนี้คนเยอะด้วย อ่ะแม่ถือก็ได้ โต๊ะนั่งไหม น่าจะเต็ม
เดี๋ยวรอน้องเล็กๆก่อน
A few moments later.
เฮียโมสั่งโมเอาน้ำจิ้มอะไรมา อ๋อ
จริงเหรอ
ยังไม่หมดเวลาเลยเฮีย
ยูฮู ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ กำลังกินของหวานตบท้ายอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ภารกิจก็คือพาแม่นั่งวีลแชร์เล่นห้างนะครับ พาตัวเองเหรอ
อ้าว
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
ก็จะจุกๆหน่อย อิ่มไหม คุ้มหรือยังอ่ะ
เฉยๆมากเลย วันนี้ไม่ได้วิ่ง
ก็ออกกำลังกายที่บ้านดิ ซิทโอซิทอัพอะไร
โอ้ยเย็นมาก วันนี้เป็นวันปีใหม่นะครับของบ้านเรานะครับเราก็ เป็นปีแรกที่
ไม่หันไม่หันหน้าต่อข้างใน
ที่ตั้งตั้งกฎว่าให้ซื้อของขวัญกันให้คนละหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้น้องให้คนแรกนะครับ
นี่ของขวัญจากน้องนุก คิวกับแม่หน้านี้
<laughs> โอเค อ่ะให้แม่เลย โอเค
ให้รวยเฮงๆ
<laughs>
อันนี้ของเฮีย
เฮงเฮง
นั่นเฮง
โอเคครับนี่คือของขวัญปีใหม่ของพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่าน้องผมจะได้อะไรนะ ไป
ไป อุ้ยสวย
เออเปิดเลยได้ไหมเนี่ย
แบงค์ ร้อยหนึ่งก็พอแล้ว
ไอ้เหี้ยผิดหวังมากเลย แม่งบางมาก
มันมีหรือเปล่าเถอะ
มึงใส่อะไรมาหรือเปล่า
What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do.
เอาตังมาเอาตังมาเอาตัง มา
เอ้า อันนี้ต้องสามสามสาม
<laughs> ยอดเท่าไหร่ครับ เอาตังมาพันสองอ่ะ
อยู่กับพี่เขาอีกพันหนึ่ง
อ๋อเหรอ เอ้า อ๋อไม่ได้สแกนจ่ายเหรอ
เหมือนสแกนเอาเอาส่วนลด
อ๋อ อ๋อพี่นึกว่าให้สแกนจ่าย
เออ
And I do, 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 I wanna marry you.
เราก็ดีใจเลย
'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight.
อันนี้แม่ก็ใช้สิทธิ์ของขวัญปีใหม่ไปแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อยไปแล้ว
ใช้สิทธิ์อะไรอ่ะ
ก็นี่ไง กินข้าวแม่เลี้ยง หรือว่าตังตังนุกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตังแม่
อ้าว ถ้างั้นแม่ก็ต้องซื้อของขวัญให้ด้วยนะ
<laughs> ตังแม่จ่ายเนี่ย
ไม่แม่ก็ต้องซื้อของขวัญให้ด้วย
ลูกค้ารถก็ได้ตรงนี้นะคะเหลือเพียงประมาณห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะโปรโม
เนี่ยของขวัญปีใหม่คิดได้แล้วที่จะให้แม่ซื้อให้นะ นี่ ทอง
ร้านนี้
ชั่น ทองที่ถูกของเราเซลล์ทั้งร้านลดทั้งร้านกันเลย
แม่ถาม
ได้ไหมได้ไหม
ทีเดียวนะคะ
ความรู้สึกหน่อย
ได้ไหม
แวะเข้ามาชมเข้ามาช็อปกันก่อนได้นะคะกับโปรดีโปรเด็ดๆแบบนี้วัน
แม่บอกว่าแม่อยากได้เอง
ซื้อนะซื้อนะ
สุดท้ายแล้วนะคะช่วงเวลาสุดพิเศษของคุณลูกค้ามาถึงแล้วนะคะสำหรับงานเซลล์นะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะเทวินของเราไม่ได้มีสมาชิกแต่อย่างใด
ตอนนี้ก็
เออแต่อันนี้สวยนะแม่
พา แม่มาซื้อของขวัญ
พอใส่แบบไม่ทับใส่แบบแบบใส่สบายทั้งวันได้อะแม่
ปีใหม่นะครับแบบ ใช้แบบ
ใช่
อยากได้อะไรก็
สีอะไร
ให้แกเลือกเอานะครับ ก็มาเจอเจอรองเท้า
สีนี้ลองดูเนาะ
ก็ราคาก็ ไม่ถูกไม่แพง แต่ว่าก็ซื้อไว้ให้ใช้ได้ประจำวันนะ อันนี้มันเบอร์หกหรือเปล่า
เบอร์สาม
เนี่ยที่แม่ใส่ในเบอร์หก
ก็ดูของ เออ แม่ชอบสีนี้ป่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพาแม่เลือกของแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้แม่ก็มีปัญหาเรื่องข้อเท้าเนาะ แม่แต่ว่ามันก็โอเคนะ อันนั้นมันสีเบจไง มันเป็นพื้น แม่แต่คิวแนะนำคือสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลดีกว่า ตามอายุ เอาลองยืนดูดิ ดีไหมนุ่มไหมส้นเท้าอ่ะ แต่ว่าขามันยังบวมอยู่มันก็ต้องใช้เบอร์ห้ามันไอ้นี่ไง ส้นมันเลยไง เอาดูฝั่งนี้เป็นหลักก็ได้
เออต้องเอาฝั่งเนี้ยเป็นหลักข้างนี้มันปกติแม่ เออเดี๋ยวเวลาหายแล้วต้องใช้ให้ได้นานๆนะ
พอดี ขา ข้างหนึ่งมันบวม
แต่ถ้ามันลดบวมแล้วมันจะ
ก็เลยต้องลองแบบอีกไซส์หนึ่งดู ไซส์ ที่มันเล็กลงมาอีกไซส์หนึ่ง เออซื้อรองเท้าแล้วมันลดแล้วมัน ลดเหลือเท่าไหร่อ่ะแปดร้อยกว่าบาทมีห้าสิบตังค์ <laughs> เลยขอแลกกับพี่เขานะ
เหรียญบาทเลยลูกเอาเหรียญบาท
พี่เขากลาย กลายเป็นพี่เขาช่วยออกเลย
เจ็ดบาทไงลูก
<laughs> เล่าเหตุการณ์หน่อย
ไม่มีเหรียญห้าสิบสตังค์เขาก็เลยต้องออกให้อีกห้าสิบสตังค์
<laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอคิดเงินแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็ มันห้าโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหนได้บ้างเนาะโอเค นี่ก็มีรองเท้าลดราคาเยอะแยะเลย
บาทเองเหรอ
<laughs> ถูกดิ เอาไว้แบบใส่หลังบ้านอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้
ซื้อไปทำไมทำเลย
ไม่รู้
โอเคครับตอนนี้มี คนเลือกของขวัญได้อีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ของขวัญปีใหม่ที่ใช้งานได้จริงนะ คือนี่ครับ ผ้าเช็ดตัวนะ <laughs> โอเคจัดไป
เอาสีอะไรดีแม่
สีนี้ดิจะได้ดูสะอาดสะอาดสองสีเนี้ย สีเทาดีกว่า สีเขียวไม่เอามันเหมือนคนแก่ซื้อให้ใครบ้าง
ซื้อให้น้องนุ๊ก
ไอ้แล้วไม่เอาสองผืน
นุ๊กผืนเดียวนุ๊กจะให้เลือกไงว่าสีอะไร
สีนี้
อ๋อแม่จะซื้อให้พี่คิวด้วย
ไม่เอา จ่ายตังค์ที่ไหนอะครับ
ที่หน้า
ที่ไหนนะ
ที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงไหนนะคะอ๋อตอนนี้ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วตังค์ เก็บ อ๋อนี่ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ซื้อของขวัญได้อีกหนึ่งชิ้นละเมื่อกี้แม่ได้รองเท้านะตอนนี้น้องได้เอ่อ ผ้าเช็ดตัวนะ <laughs> คอนเซปต์คือใช้งานได้จริงนะเอาไว้ใช้งานได้จริง ไม่เอาแบบของที่แบบใช้ไม่ได้ทุกวันนะครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็เป็นตาของ คุณแม่แล้วที่ต้องซื้อของขวัญให้ลูกสองคนนะ เตรียมตัวด้วยนะว่าจะซื้ออะไรให้สองคน
แบงค์ร้อยฉันจะหมดแล้วนะ
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่นะเป็นตับเลย ก็น้องนุ๊กจะให้แม่ใช้น้องนุ๊กไม่ได้จะให้แม่เก็บนี่ เป็นตับมีแต่แบงค์ร้อยเนี่ยนะ ก็น้องนุ๊กรู้ว่าแม่ต้องจ่ายนุ๊กอะไรเอามา พี่คิวมันได้น้องไหลวะแม่ได้พันเดียวเอง
พันเดียวพันเดียวอะไรแบงค์ห้าร้อยสองสี่ใบแล้วเมื่อกี้
ไม่มีสี่ใบ มีอยู่ใบเดียว
โอเคครับ เดี๋ยวรอจ่ายตังค์ของขวัญของน้องก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวผม
น้องหนูเอากลับบ้านนะหนูเอากลับ
ผมกำลังจะ ตามหาของขวัญของผมอยู่ ตอนนี้ซึ่งแม่ต้องซื้อให้น้องกับเอ่อ ผมนะ <laughs> โอเคครับ
เรียนลูกค้าทุกท่าน
สวัสดีครับวันนี้จะมาดริฟแม่ให้ดูนะครับ
ตามนโยบายจาก
ไป
อ่ะตามมา
<laughs>
มาดูวิธีการขึ้นรถของคนเพิ่งถอดเฝือกกันนะ
เขาจะมีวิธีการของเขานะคะ <laughs> ขาแม่แต่อย่างนี้เลย
นี่ โอเค จบแล้วครับวันนี้สำหรับคลิปปีใหม่ ซึ่งเราก็ไม่ได้ของขวัญมีแต่แม่นะครับ ที่ได้คนเดียว นะครับ โอเค เจอกันครับ สวัสดีครับ
พอละ อันนี้เราก็ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว กินข้าวแล้วก็ซื้อของขวัญเรียบร้อยนะคะ สนุกไหม สนุกดิ ใช่ไหม
When I wake up in the morning and I see your